สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำแกงจืดมะระกุ้งเด้งค่ะ รสชาติและวิธีการทำจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบของเรากันก่อนเลยค่ะ มีมะระค่ะ ต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมสด แล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็หมูเด้งค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ กุ้งขาวของเราค่ะ แล้วก็ยังมีเม็ดเก๋ากี้นะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาหั่นมะระห่างประมาณ1ข้อนิ้วนะคะ แล้วเราก็จะควักไส้ออกค่ะ ควักไส้ที่เป็นสีขาวๆออกด้วยนะคะ วิธีการนี้นะคะจะทำให้ลดความขมของมะระลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะนำไปล้างแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือประมาณ 5-10 นาทีค่ะ วิธีการนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่ช่วยลดความขมของมะระค่ะ จากนั้นเรามาทำกุ้งต่อกันเลยค่ะ เราจะแบ่งกุ้งออกเป็น2ส่วนนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะสับกุ้งหยาบๆค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะเก็บไว้สำหรับยัดไส้ในมะระนะคะ เรามาทำส่วนผสมที่จะยัดไส้มะระกันเลยค่ะ ใส่หมูเด้งลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งที่เราสับไว้ค่ะ วุ้นเส้น แล้วเราก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็สามเกลอค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้มือขย้ำขย้ำส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราก็จะมาเตรียมมะระสำหรับยัดไส้ค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะใช้กุ้งวางไว้ตรงกลางของมะระนะคะ แล้วเราก็จะใส่หมูสับรอบๆกุ้งค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งหม้อสำหรับต้มแกงจืดเลยนะคะ อันดับแรกใส่น้ำลงไปค่ะ ตามด้วยรากผักชีแล้วก็สามเกลอค่ะ แล้วก็เก๋ากี้ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ เมื่อน้ำในหม้อเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่มะระยัดไส้ลงไปต้มค่ะ ปรุงด้วยซอสฝาเขียว และผงปรุงรส ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วปิดฝาหม้อไว้ พอสุกแล้วเปิดออกค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ คราวนี้เราก็สามารถทำมะระทานเองง่ายๆที่บ้านได้แล้วค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ
มาแล้วก็ ในไปลบในโปรเจกต์ VS Code